ขอต้อนรับเข้าสู่แฟนเดย์โรแมนติกออนทัวร์ทั่วฮอกไกโดกันครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปตามรอยทริปสุดสวีท1วันเต็มของเด่นชัยและนุ้ยกันต่อ ซึ่งกว่าที่พวกเขาจะได้เป็นแฟนเดย์แบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆครับ เพราะเด่นชัยต้องโกหกนุ้ยแทบตายกว่าจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน
สรุปว่าฉันมาอยู่กับคุณได้ไงอะ
ผมเป็นแฟนคุณ
ฮะ แล้วผู้ชายคนนี้ใครอะ
เขาอยู่แผนกไอทีอะครับ
แผนกไอทีหล่องี้เลยเหรอ
ครับ
ก็อยากเป็นแฟนกับเขาแค่วันเดียวก็ยังดี เด่นชัยจึงมีโอกาส1วันที่จะได้สวมรอยเป็นท็อปเจ้าของบริษัทหนุ่มสุด perfect ศัตรูหัวใจเบอร์หนึ่งของเขา ทริปนี้นุ้ยจะจับโกหกเด่นชัยได้หรือไม่ ผมว่าเราไปร่วมลุ้นกันดีกว่าครับทริปแฟนเดย์ของนุ้ยและเด่นชัยเริ่มต้นที่ไฮไลท์ของฮอกไกโดอย่างคลองโอตารุ สถานที่ที่ผู้คนจะมาชื่นชมความสวยงาม และเซอร์ไพรส์กับนาฬิกาไอน้ำโบราณ ที่จะบอกเวลาด้วยการพ่นไอน้ำและส่งเสียงดนตรีออกมาทุก 15 นาที ซึ่งนุ้ยก็เคยประทับใจกับเวทมนต์สุดพิเศษจากพี่ท็อปหนุ่มหล่อขวัญใจของเธอ
พี่มีเวทมนต์ด้วย ทะดาน
เด่นชัยก็ไม่พลาดที่จะสร้างเวทมนต์เลียนแบบกับเขาบ้าง
คุณนุ้ยครับผมมีเวทมนต์ด้วยเชื่อป่ะครับ ทะดาม
จริงดิ
แต่ไม่รู้ทำไมผลลัพธ์มันถึงต่างกันราวฟ้ากับเหวแบบนี้ล่ะครับ และที่นี่ก็เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีที่นักท่องเที่ยวมักจะแวะซื้อกลับบ้านไปเป็นที่ระลึก แต่สำหรับพระเอกของเราอย่างเต๋อฉันทวิชช์รับรองว่าต้องจำพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้อย่างไม่มีวันลืมแน่นอน เพราะเขาได้มาสร้างวีรกรรมที่ทำให้นักท่องเที่ยวต้องตะลึงกันมาแล้ว
ซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่ตัวละครเนี่ยเหมือนแบบลุ้นไปกับพระเอกแล้วก็รู้สึกแบบโหทำไมมันทำแบบนี้วะทำไมเกิดเรื่องแบบนี้กับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องบอกว่าผมมาเป็นโรคจิตประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งคือผมจะไม่ชอบเห็นของแตกครับแล้วพอต้องมาเจอซีนที่มันจะต้องทำแบบกล่องดนตรีแบบเยอะๆแตกนี่ผมแบบโอ้โหจริงๆผมเครียดมากเลยนะก่อนถ่ายผมเครียดเลยอะตั้งแต่เด็กๆมันกลัวเสียงแบบแตกลูกโป่งแตกแก้วแตกอะไรเงี้ย กลัว มันแบบไม่รู้เหมือนกัน
With voice with voice
มันจะแบบ
with voice with voice.
แต่ว่าพอสุดท้ายพอก่อนถ่ายมันก็ต้องแบบ โอเคก็ต้องทำใจไปเพราะว่าในซีนเราไม่สามารถมารู้ได้ว่าเราจะทำแตกนะมันเป็นอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับก็ทีมอาร์ตเขาก็ไปเซตมาเป็นแบบเหมือนเอากล่องดนตรีของเขาอะครับเป็นเซตมุมมุมหนึ่งแล้วก็เป้ผมมันจะมีเหมือนตะขอตัวเกี่ยวตัวหนึ่งครับแล้วผมก็ต้องเดินให้ตะขอเนี่ยไปเกี่ยวกับช่องเพื่อดึงผ้าทั้งหมดให้ไอ้ตัวเนี้ยร่วงลงมาแตกอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยต้องมีการเตรียมตัวมาจากเมืองไทยเยอะมากมีการ test ก่อนว่าทำยังไงให้มันร่วงแล้วก็เราถ่ายได้แค่ไม่กี่ take ด้วยเพราะว่าถ่ายที่ต่างประเทศแล้วร้านเขาด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นซีนที่ผมก็ระทึกอยู่เหมือนกันว่ามันจะหลาย take ไหมว่ามันจะรอดไหม
ผมก็กลัวมากผมก็เลยไปถามก่อนเลยว่าแบบมันได้กี่เทคพี่อะไรเงี้ย <laughs> เขาก็บอกว่าก็ได้อยู่นะสองเทคสามเทคก็ได้อยู่อย่างเงี้ย อ่ะโอเคลองดู ครั้งแรกก็ไม่ได้ผมไม่ได้โอ้ไม่ได้เลยยิ่งเครียดนะครับมันต้องแบบให้กะระยะให้พอดี
ครับ
สุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยดี
ด้วยดีมากหล่นสวยเป๊ะ
เนาะ
เก่งมากอะโปรมาก โปรเรื่องการทำของแตก
เฮ้ยฟังดูไม่ดีเลย
แค่เริ่มเดทกันในสถานที่แรกเด่นชัยก็ดันโชว์เปิ่นให้นุ้ยต้องอายซะแล้วแล้วอย่างนี้นุ้ยยังจะยอมไปเที่ยวกับเขาต่อไปไหมเนี่ย
แค่นี้ฉันตื่นมาความจำเสื่อมก็แย่พออยู่แล้ว แล้วยังจะต้องมาเจอคนอย่างคุณเป็นแฟนอีกอะ
คนอย่างผมนี่มันยังไงล่ะครับ
อย่างนี้ไง
โอ้โห พูดแรงขนาดนี้เป็นใครก็คงอดสงสารเด่นชัยไม่ได้แม้แต่มิวนิษฐาเองที่กว่าจะทำใจเล่นซีนนี้ให้ผ่านไปได้ก็ต้องเล่นอยู่หลายเทคเลยทีเดียวครับ
มิวขอเวอร์เลยคราวนี้ใส่เต็มเลยอารมณ์ขึ้นเลย
พี่โต้งเขายังไม่ให้ผ่านเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเสียงยังเบาไปอยู่ค่ะเมื่อกี้ได้แบบโกรธเบาๆไปแล้วแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะลองแบบโกรธหนักๆดูค่ะแบบ เสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ย หันหน้าไป ไม่กล้าทำร้ายจิตใจได้ขนาดนั้นเลยซีนนั้นแบบ ทำร้ายจิตใจจริงๆอ่ะมองด้วยสายตาแบบเหยียดอะไรเงี้ยซึ่งเขาเป็นคนที่แบบมองว่าเราอ่ะดีมาตลอดแล้ววันนี้เขาได้มาเป็นแฟนกับเราแล้วแล้วเราดันมาพูดแบบนี้กับเขาอ่ะ
โหซีนนั้นสะเทือนใจมากครับพวกคนแบบเนี้ยอะไรเงี้ยเป็นคนแบบที่เขาไม่มีทางแบบที่จะรู้สึกดีด้วยได้แน่ๆอะไรเงี้ยครับ มันก็เหมือนโลกเราแบบเคว้งไปเลย
แต่คนน่ารักอย่างนุ้ยก็ไม่ได้ใจร้ายเสมอไปหรอกครับเพราะบทจะน่ารักขึ้นมาก็ทำให้เด่นชัยเขินเลยล่ะครับเหมือนอย่างในฉากที่เด่นชัยพานุ้ยไปเดทกันในร้านอาหารจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
คุณนุ้ยเอาเซตซีไหมครับ มันมีอูนิกับฮามาจิที่คุณนุ้ยชอบด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมสั่งวาซาบิเขาเพิ่มให้ครับ
ลองนี่ดีกว่ากินกับวาซาบิ
ในเรื่องนุ้ยดูจะโปรดปรานกับการทานวาซาบิเป็นชีวิตจิตใจแต่ในความเป็นจริงแล้วมิวเป็นคนที่ไม่ชอบวาซาบิเอาซะเลย
โห เป็นอะไรที่แบบทรมานมากๆเหมือนแบบกลืนเข้าไปแล้วมันอึดอัดแน่นมาก <laughs> แบบมันติดอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกแย่มากๆเลยอะเราเลยแบบไม่ชอบวาซาบิเลยอะ
ในขณะที่ในชีวิตจริงของเต๋อจะเป็นผู้ที่คลั่งไคล้ในการกินวาซาบิมากแต่ในเรื่องต้องเล่นเป็นคนที่ไม่ชอบวาซาบิเลยเอาล่ะสิครับแล้วงานนี้เต๋อจะเล่นได้เนียนไหมล่ะครับเนี่ย
สบาย คือผมเป็นคนชอบกินวาซาบิมากครับแล้วผมสามารถกินวาซาบิได้ในปริมาณที่เยอะมากคือซีนนั้นเนี่ยภาพที่พี่โต้งต้องการคือภาพของการที่กินวาซาบิเข้าไปอ๋อ แล้วก็แบบเหมือนแบบน้ำหูน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย ไหวปะเนี่ยคุณ
โหอันนั้นเป็นมือคิดไม่ออกเลยว่าถ้ามือต้องเล่นซีนนั้นมันจะเล่นได้ไงเพราะว่ากินแบบวาซาบิเยอะมากอะค่ะเราเล่นหลายรอบด้วยเพราะว่ารอบแรกอะทีมให้หน่อยนึงแบบไม่ได้เยอะมากเนี่ยเขาก็ยังแบบยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรอะไรเงี้ย
ผมก็บอกว่า ใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่ไปอีก <laughs> ซึ่งมันใส่ซะจนแบบเขียวอีแล้วอะ
ได้ประมาณ
ซูชิวาซาบิ ไม่รู้พี่เต๋อทำไปได้ไงอ่ะไม่รู้กินไปได้ไงไม่รู้อ่ะคือเยอะมากๆอ่ะเราไม่สามารถทำได้เลยอ่ะ
คือยิ่งกินเยอะมันก็ยังไหวอยู่คือมันเรารู้สึกไหมรู้สึกนะครับแต่ว่าน้ำตามันไม่ไหลอะไรเงี้ยครับเพราะเหมือนวาซาบิมันทำอะไรผมไม่ได้ครับ ผมอาจจะเก่งด้วยแหละในเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยครับมองบนเหรอครับ
ช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปฟินกับความโรแมนติกกันต่ออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนนะครับ
ภูเขานรกเนี่ยมันเป็น location ที่ผมไปครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันสวยขนาดนี้วะมันเหมือนภาพเขียนเลยฮะวิวมันใช้คำว่าแบบแทบจะลืมหายใจอะไรอย่างเงี้ยเลยซึ่งซีนนั้นนะโจทย์คือคำนี้เลยอะคือมันจะมีสถานการณ์หนึ่งที่เราจะเล่นกับการที่เต๋อมันไม่กล้ามองตากันอย่างเงี้ย
เรื่องไม่ลับที่อยากให้แฟนรู้ สำหรับคนที่เคยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นคงจะทราบว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆจะมีตราประทับเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เก็บสะสมกันซึ่งในหนังแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวก็มีการใส่ detail น่ารักน่ารักนี้เอาไว้ในหนังด้วย
คุณนุ้ยครับเจอแล้วครับ
ผมได้แรงบันดาลใจมาจากว่าเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมันจะมีจุดที่สแตมป์อะ ที่ท่องเที่ยวสำคัญจะมีหมดเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คนญี่ปุ่นบางคนก็จะเตรียมสมุดไปเล่มๆเลยเพื่อจะได้ไปปั๊มว่าแบบไปมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นจุดช้อปปิ้งอะไรเด่นๆทั้งหลายจะมีหมดเลยผมรู้สึกว่าการตามล่าเนี่ยมันน่าจะเอามาเล่นเป็นกิมมิคในเรื่องได้แล้วก็เป็นความน่ารักแล้วก็มีความซาบซึ้งอยู่ในนั้นได้อะไรเงี้ย
ไปลุ้นกันในหนังนะครับว่าเด่นชัยกับนุ้ยจะตามเก็บตราประทับได้ครบทุกสถานที่ที่พวกเขาได้ไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าแต่สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมีตราประทับน่ารักน่ารักเก็บไว้เป็นที่ระลึกไม่ต้องไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นครับเพราะ GDH ได้นำตราประทับน่ารักน่ารักมาให้คุณได้สแตมป์กันไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกที่ standee หน้าโรงหนังใกล้บ้านคุณสามารถดาวน์โหลดแผ่นสะสมตราประทับได้ทางเว็บไซต์ fandaythemovie.com ได้เลยและสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะสมหวังในความรักได้มีแฟนเดย์แบบเด่นชัยกับนุ้ยก็ไม่ควรพลาดที่จะไปขอพรที่ระฆังแห่งความรักที่เราจำลองมาให้คุณผู้ชมได้ไปลองขอพรกันตามสถานที่เหล่านี้